GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับแหมเมื่อพูดถึง เอส ยู วี รุ่นยอดนิยมจากฝั่ง Mercedes-Benz แล้วเนี่ย โตผมเนี่ยให้คันนี้เลยนะ คือ Mercedes-Benz GLE ครับ GLE เนี่ยในรุ่นปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ รวมถึงช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง เนี่ย รถคันนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่มีลูกค้าอยากได้ แต่เกิดอาการ shortage ส่งรถไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เขาเดินทางมาถึงครึ่งทางครึ่งอายุแล้วครับ ก็ต้องเรียกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะ Facelift รถคันนี้ให้มันสดใหม่แล้วก็น่าใช้มากขึ้น แต่การ Facelift ของ GLE เนี่ยถ้าเรามองภายนอกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอ๋อก็ก็แค่เปลี่ยนโฉมไม่ได้มีอะไร แต่ผมอยากบอกในเทปนี้ว่านี่คือการเปลี่ยนโฉมที่มีรายละเอียดสำคัญหลาย ๆ จุด ชนิดที่คนมี GLE รุ่นก่อน Facelift เนี่ยมีงอนได้เลยนะครับผมรายละเอียดของ GLE Facelift ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีอะไรบ้าง เราตามไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับสำหรับ GLE ตัว Facelift สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอย่างแรกเลยรายละเอียดที่เปลี่ยนไปเลยนะครับผมคือด้านหน้าทั้งหมดที่เห็นเลยนะครับผมเราเริ่มที่อะไรบ้าง ถ้าเรามองกระจังหน้านะครับชุดกระจังหน้ากับชุด grille เนี่ยมองผ่านๆจะดูเหมือนเดิม แต่นี่คือ Star Grille ดีไซน์ใหม่ที่ใช้กับ อี คิว เอส หรือว่า Benz S-Class หรือรุ่นที่เป็นรุ่นปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับผมพร้อมกับดาวตรงนี้ครับเป็นเซ็นเซอร์ชิ้นใหม่เซ็นเซอร์ชิ้นใหม่นี้ใส่ฟังก์ชันหนึ่งที่ GLE รุ่นที่แล้วไม่มี นั่นก็คือ Driving Assistant ที่สามารถตรวจจับได้ว่าคนขับอะ อยู่ในสภาพพร้อมขับรถไหม ถ้าหลับเมาหรือเสียชีวิต สามารถพารถอะเข้าจอดอย่างปลอดภัยได้ แบบเดียวกับที่ อี คิว เอส มีเลยนะครับผม รวมถึงไฟหน้าชิ้นนี้ครับ ไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี ตรงเนี้ยของเดิมอะครับ มันจะเป็นแบบเส้นแบบสไตล์ของ E-Class แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นชุดเดียวกัน พร้อมกับติ่งสองอันนี้เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์กลางจาก Benz และกันชนชิ้นนี้นะครับ ถ้าเรามองดีๆอ่ะ อ๋อ เราก็จะคิดว่าเนี่ยคือกันชน AMG ทั่วไป แต่กันชนดีไซน์นี้ของ AMG นะครับ เป็น AMG วี แปด แบบเดียวกับ เอส แอล หรือตระกูล หกสิบสาม ตัวท็อป เอามาให้เลยนะครับผม นี่คือความเปลี่ยนแปลงหลักๆ ด้านหน้าของ GLE ตัว Facelift นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหันไปที่ล้อเนี่ย เราจะได้ AMG Multi Spoke แบบ Aero เป็น ร้อยยี่สิบเอ็ด นิ้วลายใหม่ ที่หน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกับฝั่งของ C-Class ตัว Plug-in นะครับผม เดี๋ยวความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ เอาละครับ มาที่ความเปลี่ยนแปลงภายในของ GLE ตัว Facelift กันบ้างดีกว่านะครับ อ้าว ก็ไม่ได้เปลี่ยนนี่ อ๋อ เปลี่ยน จริง ๆ คือเปลี่ยนครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นได้ก็คือ เราจะได้พวงมาลัยแบบดีไซน์ของ Benz รุ่นปัจจุบันที่เป็นซาลาเปาก้านแบบก้านแยกอย่างเงี้ยครับ ของสไตล์ อี คิว เอส S-Class เนี่ยครับ เป็นอย่างแรกเลย อ่ะ อย่างต่อมาจอหลักที่เห็นตรงหน้าปัดตรงเนี้ยครับ มองไปอาจจะก็เหมือนเดิม แต่จริงๆ คือไม่เหมือนเดิม เพราะ GLE ตัว Facelift เนี่ย เราจะได้ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เจ็ด Hyper Screen พร้อมกับ ซี พี ยู และ แรม หรืออะไรต่างๆอ่ะแบบเดียวกับ อี คิว เอส นะครับ ถึงจะไม่ใหญ่เท่าเขา แต่ได้รุ่นล่าสุด ซอฟต์แวร์ล่าสุด แรงแบบล่าสุดของ Mercedes-Benz ที่มีขายในรุ่นรุ่นไฟฟ้าหรือรุ่นท็อปๆนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างที่อยากจะให้ดูก็คือสิ่งนี้ครับ ตัวก่อน Facelift ไม่มีนะครับ ประตูดูดใช่ครับสำหรับตัว Facelift นะครับ ทาง Mercedes ประเทศไทยใส่ออปชันประตูดูดมาให้แล้วนะครับ และสำหรับขุมกำลังนะครับ GLE ตัว Facelift เนี่ย ปรับขึ้นจาก สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเป็น สองร้อยหกสิบเก้า แรงม้านะครับผม เครื่องเป็นรหัส โอ เอ็ม หกห้าสี่ เอ็ม ครับ เป็น Mild Hybrid นั่นเองนะครับผม อ่า ก็โดยรวมนะครับ และที่สำคัญเลยอะราคานะครับ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท เพิ่มขึ้นจากรุ่นที่แล้วนิดนึงนะครับผมแหมเห็นไหมครับ บอกแล้วว่าซื้อก่อนเนี่ยมีงอนกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับผม นอกจากรายละเอียดด้านหน้ารายละเอียดห้องโดยสาร รายละเอียดทางเทคนิคที่ผมบอกไปแล้วเนี่ย ชิ้นไฟท้ายก็มีการปรับหลอดและดีไซน์อ่ะอีกนิดนึงนะครับผม ซึ่งขับตามหลังเราก็จะมองออกเองว่า GLE ตัวเนี้ยเป็น Facelift นะครับ ราคาขายนะครับ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท เพิ่มขึ้นจากเดิมไม่กี่หมื่นนะครับ แต่ของเล่นและสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยคุ้มชนิดรุ่นก่อนหน้าเนี่ยใครซื้อก่อนนี่รู้สึกเซ็งนิดๆนะครับผม มีรถส่งมอบแล้วในหลาย ๆ dealer สามารถสอบถามได้แม้กระทั่งในงาน Motor Expo หรือ dealer Benz ต่าง ๆ เนี่ย ก็มีสต็อกรถพร้อมซื้อแล้วนะครับผมสามารถชมตัวจริงได้ที่งาน Motor Expo และโชว์รูม Benz ใกล้บ้านท่านทุกคนนะครับผม และนี่คือ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่า Mercedes-Benz GLE Facelift สองพันยี่สิบสี่ ครับ พบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ